ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่316 มังกรสายลมเจ็ดสีและเจ้ากิเรนต่อสู้กันทำให้เกิดเสียงดังสนั่นไปทั่วผืนฟ้า มังกรสายลมเจ็ดสีระเบิดเสียงคำราม เจ้ากิเรนก็ดุร้ายยิ่งกว่าเดิม ห่อคุ้มด้วยทะเลเพลิงทะเลเพลิงแผ่กระจายออกมาไม่เพียงแต่สายลมจะไม่ดับเปลวเพลิงมันยังทำให้รุนแรงมากขึ้น ทว่ามังกรสายลมเจ็ดสีสร้างขึ้นจากสายลมมันจึงไม่ได้มีรูปร่างแม้ร่างกายจะแตกสลายมันก็จะสร้างขึ้นมาใหม่มันคือร่างมังกรที่ทำลายไม่ได้ เป็นผลให้การต่อสู้ของสองอสูรจึงเท่าเทียมกันผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ด้อยไปกว่าเซียนทรงพลังสองคนต่อสู้กันวังหลินยืนอยู่บนชิ้นส่วนแดนสวรรค์พอชี้เท้ามันก็จมลงและเริ่มหมุนรอบตัวเขากลายเป็นเกราะป้องกัน ขอบคุณผู้อาวุโสที่ยกย่องข้าสงสัยเรื่องในวันนี้ด้วยไม่รู้ข้าไปทำอะไรให้อาจารย์ถึงได้ใช้วิชามาฆ่าข้าแบบนี้ลิงเทียนโหก็หัวเราะไอ้เฒ่านี่เป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วตอนนั้น ไม่รอให้ลิงเทียนโหเอ่ยจบเสียงแก่ชราดังขึ้น ลิงเทียนโหเจ้าพูดมากไปแล้วข้าสามารถทนทุกอย่างที่เจ้าทำได้แต่เจ้าไม่สามารถไปยุ่งย่ามเรื่องของสำนักชะตาสวรรค์โดยไม่มีเหตุผลหากเจ้าไม่จากไปในสามลมหายใจอย่าหาว่าข้าบังคับก็แล้วกันลิงเทียนโหเลยเอ่ยว่าเทียนหยุนเจ้าคิดว่าข้าเซียนกระบี่หวาดกลัวเจ้าหรือหากเจ้าอยากจะสู้ก็มาสู้กันข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะแข็งแกร่งสักแค่ไหนกัน วังหลินฟังบทสนทนาของทั้งสองคนแม้ไม่มีร่องรอยของเทียนหยุนแต่ด้วยความสามารถอีกฝ่ายคงก้าวมาหาในพริบตาเดียวตอนนั้นวังหลินสับสนกับเรื่องนี้ตลอดเขาอ่อนแอจนคิดมากเกินไปแต่ตอนนี้เขาถือว่าเป็นเซียนที่ทรงพลังด้วยเช่นกันเขาไม่เคยเห็นข้อแตกต่างระหว่างหลิงเทียนโหและเทียนหยุนหลิงเทียนโหแข็งแกร่งกว่าบรรพชนโลหิตแต่เมื่อเทียบกับปรมาจารย์จงเฉินชิงสุยและคนอื่นเขาถือว่าอ่อนแอมากกว่า คงไม่เข้าท่าจะบอกความแตกต่างระหว่างเซียนกระบี่หลิงเทียนโหจะแตกต่างกันราวกับฟ้าและเหวอย่างไรก็ตามหลิงเทียนโหกล้าอยู่ตรงข้ามกับเทียนหยุนมาหมื่นปีวังหลินเองก็งงสับสนกับเรื่องนี้พอฟังน้ำเสียงเทียนหยุนดูเหมือนเขาจะทนหลิงเทียนโหมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างสองคนนี้มีความลับอะไรกันแน่ เจ้าไม่ยึดถือตามข้อตกลงน้ำเสียงเทียนหยุนค่อยๆปรากฏแม้จะบอกว่าไม่ได้โกรธหรือยินดีวินาทีที่เสียงปรากฏท้องฟ้าที่ส่องสว่างก็มืดแสงอาทิตย์ค่อยๆสาดส่องขึ้นมาจากทิศตะวันออกคล้ายกับจะโดนพลังอันแข็งแกร่งปิดบังจนมิดพริบตานั้นโลกก็มืดดำหลิงเทียนโหสีหน้าเคร่งเครียดกระบี่ดั้งเดิมด้านหลังแทงเข้าสู่ความว่างเปล่าปลดปล่อยปานกระบี่ทะลักออกมาแล้วอย่างไรถ้าข้าไม่ยึดถือตามข้อตกลงเทียนหยุนแม้เจ้าจะปล่อยชุดเทาออกมาคิดว่าข้าจะหวาดกลัวเจ้าหรือ ริงเทียนโหนั้นถอนหายใจจากนั้นแขนขวาสร้างผนึกขึ้นชี้ไปยังปานกระบี่ปานกระบี่แตกสลายแผ่กระจายไปทั่วโลก โลกส่องสว่างอีกครั้งภายใต้ปานกระบี่ ทำให้พื้นที่เบื้องหน้าดูเหมือนแดนสนธยา ชุดเทาปรากฏขึ้นที่เส้นขอบฟ้าเงาของเขาส่งสัมผัสแห่งความโดดเดี่ยวแต่ก็มีความโอหังแฝงอยู่ด้วย เขาค่อยๆก้าวทีละก้าวเข้าหาริงเทียนโหยามที่หวังหลินเห็นเงาสีเทานี้ความคิดสั่นเทาเขาจดจำได้ว่าชุดเทาไม่ใช่ใครอื่นแต่เป็นเทียนหยุนชุดเทาที่สอนศาสตร์สังหารเทพให้กับเขาเทียนหยุนชุดเทาดวงตาเยือกเย็นมีสัมผัสความเย่อหยิ่งและโดดเดี่ยวอยู่ภายใน แล้วก็ยกแขนขึ้นคว้าใส่ความว่างเปล่าความมืดมิดดูเหมือนจะเคลื่อนไหวรวมกันที่ฝ่ามือ ฉากเหตุการณ์นี้ประหลาดมากความมืดมิดไม่ใช่หมอกควันที่จะเคลื่อนไหวได้มันเป็นธรรมชาติของแสงแล้วจะรวมความมืดมิดได้อย่างไรอย่างไรก็ตอนนี้วังหลินเห็นได้ชัดว่าความมืดนี้เคลื่อนไหวและรวมกัน ความสามารถในการดูดซับแสง ความมืดมิดไร้ก้นบึ้งรวมกันในฝ่ามือเทียนหยุนชุดเทาและเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่ดำกว้างเพียง1 นิ้วเทียนหยุนชุดเทาไม่เสียเวลาพูดคุยกับริงเทียนโหเขาโบกสะบัดกระบี่ พลังสังหารเข้มข้นรวมกันในโลกไม่ใช่เพียงแค่เส้นเดียวแต่เป็นถึง10 สายด้วยกันพลังสังหารเทพของจริงจำนวน10 สายมันไม่ใช่พลังสังหารอันไม่บริสุทธิ์แบบของวังหลินที่เกิดจากการฝึกฝนศาสตร์สังหารเทพมันคือเส้นทางสังหารที่แท้จริงซึ่งเกิดจากการสังหารเซียนมากกว่า1 ล้านคนวังหลินมองเทียนหยุนชุดเทาพลังสังหาร10 สายนั้นด้วยสีหน้ามืดมนอดคิดไม่ได้ว่าหากเขาไม่ตระหนักรู้ก่อนหน้าคงกลายเป็นพลังสังหารอีกเส้นให้แก่เทียนหยุนแน่ ขณะกำลังคิดร่างวังหลินก็สั่นเทาราวกับสายฟ้าแล่นผ่านความคิดดวงตาส่องสว่างและตระหนักรู้อะไรบางอย่างเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ว่าเทียนหยุนไม่เคยผิดพลาดมาก่อนมีความหมายลึกซึ้งซ่อนอยู่เบื้องหลังตอนที่เขาสอนศาสตร์สังหารเทพให้กับข้า มันคือสัญญาณแรกที่เขาทำไว้ซึ่งคล้ายกับที่เขาทำไว้กับป้ายเว่ยจนมาถึงข้า เทียนหยุนแน่อดีตคือตัวตนที่สมบูรณ์แบบจนไม่มีข้อผิดพลาดทว่าในดินแดนวิญญาณปีศาจเนื่องจากไปช่วยปีศาจโบราณข้าจึงสามารถหาข้อบกพร่องของศาสตร์สังหารเทพได้โดยการช่วยเหลือของปีศาจโบราณจึงทำให้ข้าเบี่ยงแผนของเทียนหยุนได้เล็กน้อยจากนั้นเจ้าเศษมารก็ปรากฏตัวขัดขวางแผนของเขาอีกทางหนึ่งข้าจึงสามารถมองเห็นเวรกรรมศาสตร์สังหารเทพและตัดสินใจล้มเลิกพลังสังหารนั้น นี่เป็นครั้งแรกที่เทียนหยุนทำผิดพลาดตอนที่วางแผนใส่ข้า ดวงตาวังหลินส่องสว่างรู้สึกเข้าใจตอนที่มองเทียนหยุนชุดเทา แม้ฟังดูเชื่องช้าแต่ทั้งหมดผ่านไปแป๊บเดียว เทียนหยุนผิดพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งตอนวางแผนใส่ข้าซึ่งเป็นเหตุผลว่าแม้เขาจะคาดการณ์วันที่ข้าจะกลับมาได้เขาก็ไม่สามารถคำนวณระดับบ่มเพาะที่แท้จริงของข้าได้ แม้ความคิดผิดพลาดนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่มันก็ถือเป็นความผิดพลาดของเทียนหยุนตอนนี้เทียนหยุนไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบที่ไม่วันผิดพลาด ไม่ใช่หนทางที่ทำลายไม่ได้เมื่อเขาผิดพลาดไปแล้วครั้งหนึ่งเขาก็สามารถผิดพลาดครั้งที่สองได้ เทียนหยุนชุดเทายังสงบนิ่งพลังงาน10สายนั้นเคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูงสุดหลิงเทียนโหนั้นถอนหายใจสังเวยทะลวงทำลายรูปแบบที่สองคมกระบี่บนแผ่นหลัง แขนขวาชูขึ้นจากนั้นกระบี่ดั้งเดิมด้านหลังก็หมุน และประสานกลายเป็นหนึ่งพริบตานั้นกระบี่ดั้งเดิม4เล่มประสานกลายเป็นหนึ่งเรืองแสงหนักหน่วงเด็กชายอายุ 7-8 ขวบก้าวเดินออกมาจากปานกระบี่โดยที่มีกระบี่ม่วงอยู่ด้านหลัง รูปร่างกระบี่นั้นประหลาดมากมันโค้งมนเหมือนอสรพิษ ปานกระบี่สวรรค์อันทรงพลังถูกปลดปล่อยออกมาจากกระบี่และก่อตัวเป็นรูปมังกรเลือนลาง วินาทีที่วังหลินเห็นกระบี่โค้งมนเล่มนั้นดวงตาก็ส่องสว่างกระบี่สวรรค์พิรุณตัวเขามองกระบี่เล่มนั้นและจดจำได้ทันทีว่ามันคือกระบี่สวรรค์พิรุณ กระบี่สวรรค์พิรุณถูกแบ่งออกเป็น4เล่ม2เล่มถูกขโมยไปซึ่งกระบี่สวรรค์พิรุณคดเคี้ยวเล่มนี้ถูกหลิงเทียนโหเอาไป1เล่มเด็กคนนั้นก้าวออกมาเผชิญหน้ากับเทียนหยุนชุดเทาหลิงเทียนโหสร้างผนึกชี้ออกไปเด็กชายลืมตาตื่น ร่างเด็กคนนั้นเคลื่อนไหว กระบี่สวรรค์พิรุณพุ่งออกไปใส่พลังสังหาร10สายที่เทียนหยุนส่งออกมา กระบี่สวรรค์พิรุณเรืองแสงอสรพิษยักษ์ปรากฏตัวคำรามพร้อมกับปล่อยลมหายใจ สายลมรุนแรงกวาดผ่านไปข้างหน้าเทียนหยุนชุดเทายังคงไม่แยแสขณะพลังสังหาร10สายปะทะเข้ากับ พายุที่อสรพิษพ่นออกมา ขณะทั้งสองปะทะกันจึงก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างคาดไม่คิดจนทำให้สีหน้าวังหลินเปลี่ยนไป เกิดแสงสีดำกระพริบพลังสังหาร10สายเปลี่ยนกลายเป็น10ร่าง มีทั้งชายและหญิงแก่และเยาว์วัยทั้ง10มีสายตาดุร้ายและแดงฉานพวกมันพุ่งเข้าใส่พายุด้วยจิตสังหารเข้มข้นมหาศาลนอกจากนี้ยังมีพลังสังหารนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาแต่ละร่างปลดปล่อยพลังสังหารอย่างน้อยก็1 ล้านสายเป็นผลให้พลังสังหารในอากาศมีจำนวนมากมองจากระยะไกลท้องฟ้าถูกปกคลุมสิ้นไม่ว่าจะมองไปทางไหนมันคือพลังสังหารเส้นสายพลังสังหารหวีดวิววินาทีนี้กลิ่นอายและเสียงทั้งหมดถูกขับไล่ออกไปสิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือเสียงหวีดวิวของพลังสังหารและความตกตะลึงที่ปล่อยออกมา วังหลินใบหน้าซีดดวงตาส่องสว่างย่างเท้ากลับหลังเขาเข้าใจพลังสังหารเป็นอย่างดีพลังอำนาจของพลังสังหารมากมายพวกนี้ถือว่าน่าตกตะลึงอย่างยิ่งขณะที่พลังสังหารแผ่กระจาย บางส่วนโผล่มาหาวังหลินชิ้นส่วนแดนสวรรค์รอบวังหลินก็หมุนจนปกป้องอย่างสมบูรณ์ วังหลินล่าถอยอย่างต่อเนื่องพร้อมกับเสียงกระแทกทุกเสียงคือพลังสังหารหนึ่งสายกระแทกเข้าใส่ชิ้นส่วนแดนสวรรค์ มีเส้นสายพลังสังหารมากขนาดนี้แต่ของเทียนหยุนชุดเทายังไม่ออกมาหมดเลย เขากำลังคิดว่าจะทะลวงกับดักไปได้ยังไงตอนนี้ข้าดูดซับเศษเสี้ยวพลังอย่างนั้นลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเริ่มสั่น ดวงตาวังหลินส่องสว่างความคิดมากมายปรากฏ หลังจากลูกปัดรวบรวม5ธาตุได้สำเร็จสัญลักษณ์ธาตุพวกนั้นก็หายไปและถูกแทนที่ด้วยยินหยางตอนนี้ราวกับวังหลินพอจะรับรู้อะไรบางอย่างได้ใช่แล้วสิ่งที่ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าต้องการคือยินและหยางหยางสุดขีดนี้เหมาะสมกับลูกปัดตัววังหลินคิดว่าเขาไปเจอกับยินหยางขึ้นมาได้อย่างไรหลังจาก5ธาตุเสร็จสมบูรณ์ทว่าไม่ว่าจะพยายามอย่างไรสัญลักษณ์ดวงอาทิตย์และพระจันทร์บนลูกปัดนั้นก็ไม่เปลี่ยนไป ไม่ว่าความสามารถเทียนหยุนจะล้ำฟ้าแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถคาดการล่วงหน้าได้ว่าข้ามีลูกปัดฝืนลิขิตฟ้านับประสาอะไรที่ข้าจะใช้มันดูดซับพลังหยินสุดขีดดังนั้นเขาต้องคำนวณผิดพลาดและข้าสามารถทำลายแผนการได้ วังหลินมองเทียนหยุนชุดเทาด้วยสายตาเยือกเย็น ยิ่งคิดก็ยิ่งดูเหมือนเป็นไปได้ เรื่องการเปลี่ยนแปลงของลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าที่กำลังพบตั้งแต่ข้าได้รับมันมาต่อให้เป็นเซียนขั้นสามทุกชั้นฟ้าก็ยังตรวจไม่พบลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าข้าไม่เชื่อว่าเทียนหยุนจะตรวจเจอ ส่วนลิงเทียนโหใบหน้ามืดมนเหตุผลที่เขามาที่นี่ไม่ได้ช่วยวังหลินเขาเพียงแค่ชอบสร้างปัญหาทุกอย่างที่เทียนหยุนทำอยู่ นอกจากนี้เขามีความเข้าใจต่อเทียนหยุนระดับหนึ่งจึงพอเดาได้ว่าวังหลินสำคัญแค่ไหนยิ่งเทียนหยุนวางความสำคัญมากขึ้นก็ยิ่งทำให้เขาสนใจจะก่อความรังควานให้มากขึ้น เจ้าคิดว่าข้ากลัวหรือลิงเทียนโหเยาะเย้ยทำลายรูปแบบที่3สังเวยวิญญาณกระบี่ หลังสิ้นเสียงปานกระบี่ระเบิดออกมาจากเด็กหนุ่มที่โดนพลังสังหารล้อมรอบเอาไว้ ล่อนลงบนอสรพิษ ที่สร้างขึ้นจากกระบี่สวรรค์ จังหวะย่ำเท้าลงศีรษะก็เงยขึ้นคำรามออกมาพร้อมพลังสังหารวินาทีที่เด็กหนุ่มกรีดร้องร่างกายแตกสลายกลายเป็นหมอกสีเขียวและเข้าไปยังกระบี่สวรรค์อย่างรวดเร็ว สังเวยกระบี่ กระบี่สวรรค์คดโค้งสั่นเทาเนื่องจากดูดซับเด็กชายเข้าไป กระบี่ส่งเสียงหึ่งสามารถแทงทะลุสวรรค์ชั้นสูงได้จากนั้นกระแทกเข้าใส่พลังสังหารด้วยพลังเหนือจินตนาการเสียงดังสนั่นสะเทือนสวรรค์ดังกึกก้องพายุลูกใหญ่กวาดผ่านพื้นที่ขณะผลกระทบส่งออกมาอย่างต่อเนื่องพลังสังหารหลายเส้นสลายหายไปภายใต้ปานกระบี่โรคถูกห่อคลุมอยู่ในปานกระบี่ วังวนปานกระบี่ก่อตัวขึ้นจากปานกระบี่ทั้งหมดรอบหลิงเทียนโห มีเสียงปานกระบี่แทนที่เสียงทั้งหมดในโลกเทียนหยุนชุดเทามองปานกระบี่ทั้งหมดนี้ด้วยท่าทีไม่สนใจเขามองหลิงเทียนโห ปานกระบี่ของเจ้าเพิ่มขึ้นหากเจ้าสามารถรับมือการโจมตีถัดไปของข้าได้ ข้าจะไม่แทรกแซงการต่อสู้ระหว่างเจ้ากับเทียนหยุนนั้นสิ้นคำพูดแขนขวาสร้างผนึกชี้ใส่ริงเทียนโห ท้องฟ้าทั้งมวลเปลี่ยนกลายเป็นมืดดำราวกับมีน้ำหมึกแผ่กระจายใส่ลงมาเกิดความปั่นป่วนขึ้น ตั้งแต่เจ้ากลายเป็นเซียนกระบี่เช่นนั้นข้าจะสู้กับเจ้าด้วยกระบี่จอมสังหารเปลี่ยนเป็นกระบี่เทียนหยุนชุดเทาเอ่ยขึ้นแต่ในจังหวะดัชนีร่อนลงไปพลังสังหารหลายเส้นรวมเข้าหากันพลังสังหารพวกนั้นแต่ละสายคือหนึ่งชีวิต พลังสังหารหลายล้านสายรวมตัวกันฉากเหตุการณ์นี้ทำให้วังหลินอ้าปากค้าง พลังสังหารหลายเส้นรอบตัววังหลินยกเลิกการไล่ล่าและถอยร่นพวกมันรวมไปยังจุดที่เทียนหยุนชุดเทากำลังชี้อยู่พริบตานั้นพลังสังหารหลายเส้นรวมเข้าด้วยกันกลายเป็นกระบี่สีแดงยาว7 นิ้วกว้าง3 นิ้วเบื้องหน้าเทียนหยุนกระบี่นั้นปลดปล่อยควัน เทียนหยุนชุดเทาโบกมือทำให้มันส่งเสียงสั่นสะเทือนสวงสวรรค์กระบี่กลายเป็นเส้นสีแดงพุ่งเข้าใส่กระบี่สวรรค์คดเขียวของริงเทียนโหสองกระบี่เคลื่อนไหวเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้น จนเกิดขึ้นกระแทกข้ามผ่านทั้งดวงดาวพริบตาทั้งสองก็เข้าปะทะกันสองกระบี่ไม่ได้สัมผัสกันจริงๆพวกมันห่างกันเพียง7 นิ้วเสียงดังสนั่นกึกก้องระเบิดออกมาจากช่องว่าง7 นิ้ว พลังปานกระบี่นับไม่ถ้วนเข้าปะทะกันแสงสีเสียงจำนวนมากแตกกระจายไปทั่วทุกทิศพลังอำนาจจำนวนมากถูกควบแน่นอยู่ในระยะ7 นิ้วเทียนหยุนพยักหน้าไม่เลวระดับบ่มเพาะของเจ้าเพิ่มขึ้นเล็กน้อยทว่าหากเจ้ามีแค่นี้ก็จงโดนข้าเตะออกไปจากดาวเทียนหยุนริงเทียนโหก็ยิ้มข้าริงเทียนโหฝึกฝนเต๋าแห่งกระบี่เท่านั้นหลายปีที่ผ่านมาข้าเข้าใจถึงกฎแห่งกระบี่ชุดเทา ข้าไม่รู้ว่าทำไมเจ้าถึงยอมให้เขาควบคุมแต่การที่เจ้าปรากฏตัวที่นี่หมายความว่าเจ้าล้มเลิกความสัมพันธ์เมื่อตอนนั้นของเราแล้ว เทียนหยุนชุดเทาก็คิดแต่ไม่ได้พูดริงเทียนโหสูดหายใจรอยร้าวปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วแสงสีดำโผล่ออกมาล้อมรอบริงเทียนโหหลังจากนั้นไม่นานก็ไม่สามารถเห็นร่างเขาได้ ข้าใช้วิญญาณดั้งเดิมของข้าเพื่อปรับแต่งวิญญาณกระบี่ข้าใช้เลือดเนื้อของข้าเพื่อปรับแต่งกระบี่ข้าคือกระบี่กระบี่ก็คือข้าริงเทียนโหนั้นส่งเสียงดังออกมาแสงสีดำราวกับน้ำหมึกแปลกประหลาดวินาทีนี้แสงสีดำเข้มข้นริงเทียนโหนั่งลงรอยร้าวระหว่างคิ้วเปิดขึ้นและปิดลงดวงตาเผยแสงชั่วร้าย จังหวะที่เขาหลับตาร่างกายก็สั่น เงาหนึ่งลอยออกมาจากหน้าผากเงานั้นคือกระบี่เป็นกระบี่ที่ก่อขึ้นจากวิญญาณดั้งเดิมของริงเทียนโหซึ่งถูกเขาปรับแต่งด้วยชีวิตทั้งหมด วินาทีที่กระบี่เล่มนี้ปรากฏ เสียงกระบี่ดังคล้ายกับสรรเสริญดังออกมา ทั่วดาวเทียนหยุน กระบี่ทั้งหมดบนดาวเทียนหยุนเริ่มสั่น เงานั้นกระพริบแทงทะลุผ่านแสงสีดำ พุ่งเข้าหากระบี่สวรรค์ที่คดโค้ง กระบี่สวรรค์ดูเหมือนจะมีสติปัญญา มันกระพริบแสงสีแดงพุ่งออกไป ระยะห่างระหว่างสองกระบี่นั้น จาก7 นิ้วกลายเป็น3 นิ้ว เมื่อเงานั้นเคลื่อนไหวรอยร้าวฉีกขาดในท้องฟ้า เทียนหยุนชุดเทาสีหน้าเปลี่ยนไปเป็นครั้งแรก ดวงตาเปล่งประกาย เยี่ยมมากหลิงเทียนโห เมื่อเจ้าสามารถหลอมกระบี่ให้ถึงระดับนี้ได้ ข้าจะใช้พลัง7 ใน 10 ส่วน เพื่อต่อสู้กับเจ้า หลังจากเทียนหยุนชุดเทาเอ่ยจบ เขาก็ก้าวถอยหลัง อ้าปากและคำราม พลังสังหารหลายเส้น นับไม่ถ้วนพุ่งออกไปจากร่างกาย มันล้อมรอบเบื้องหน้าเขา จนในที่สุดก็พุ่งออกไป มันประสานเข้ากับกระบี่สังหารทำให้พลังของกระบี่เพิ่มพูนขึ้น ระยะห่าง3 นิ้วแตกสลาย สองกระบี่เข้าปะทะกัน ด้วยพลังอำนาจเหนือจินตนาการ แสงเจ็ดสีจำนวนมาก ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าอันมืดมิด ภายในเสี้ยววินาที แสงเจ็ดสีล้อมรอบทั้ง3 คน และวินาทีต่อมาพวกเขาอยู่ในอวกาศนอกดาวเทียนหยุน สองปลายกระบี่เข้าปะทะกันใส่ในอากาศ ขณะที่สองกระบี่เข้าชนกันอย่างต่อเนื่อง พายุทรงพลังก่อตัวขึ้นในอวกาศ ท้ายสุดพลังสังหารก็ร่มสลาย และถูกผลักดันถอยกลับไปเปลี่ยนกลายเป็นพลังสังหารมากมายก่อนจะหายไป ส่วนกระบี่สวรรค์เกิดรอยร้าวตรงใจกลางและถูกดันกลับ พลังสังหารคงสภาพไว้ได้3 ลมหายใจก่อนมันจะพัง และเปลี่ยนกลายเป็นควันกลับคืนสู่เทียนหยุนชุดเทา เทียนหยุนก็ยิ้มและหันกลับพุ่งกลับไปที่ดาวเทียนหยุน ริงเทียนโหข้าไม่สนเรื่องเจ้าอีกต่อไป ขณะที่กระบี่สวรรค์กลับมาเงาหนึ่งปรากฏจากรอยร้าวเปลี่ยนกลายเป็นริงเทียนโห เขาเอ่ยว่าเทียนหยุนในที่สุดเจ้าก็ปรากฏตัว แสงเจ็ดสีกระพริบตรงตำแหน่งที่ริงเทียนโหกำลังจ้อง ร่างเทียนหยุนค่อยๆควบแน่นร่างนี้เป็นภาพมายาจากแสงเจ็ดสีริงเทียนโหเราสู้กันแล้วแต่เจ้าไม่มีเหตุผลจะมาแทรกแซงเรื่องสำนักชะตาสวรรค์ของข้าโอเคครับเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ